อันนี้เป็นนมนะคะ นมกล่องค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มี พี่ เอฟ ซี ส่งของมาให้น้องอามนวลกับน้องเสาคำนะคะ มีอะไรบ้างก็ยังไม่รู้ค่ะ น้องอามนวลก็ยังไม่รู้ว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะแกะจะแกะดูในกล่องนะคะ ผู้ไปรับมาเมื่อกี้เองค่ะ ก็จะมาแกะกันเลยค่ะ เริ่มแกะแล้วนะคะ ก็จะมาแกะกล่องนี้ก่อนค่ะ
ลงมาขายอัน
ว้าวว้าวว้าวมีอันนี้มี มีอะไรมาดูกันนะคะ ว้าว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  อันนี้เป็นนมนะคะ นมกล่องค่ะ ก็มีกล่องอีกนะคะ มี กล่องเล็กๆอีกค่ะ อันนี้ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บนะคะ น้องนนท์ใช้อันครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บนี่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ พี่ เอฟ ซี มากๆนะคะ ก็จะมาแกะกล่องเล็กๆนี่นะคะ ก็ให้น้องสาวคำจับก่อนค่ะ แกะแล้วนะคะ จะแกะกล่องนี้แล้วนะคะ มีอะไรเอ่ย ว้าวว้าวอันนี้ก็เป็นเครื่องสำอางนะคะ ก็เป็น กานิเย่นะคะ น้องอานนท์ก็ใช้กานิเย่กับ ครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บนะคะ น้องอำนวลก็ขอขอบคุณ พี่ เอฟ ซี มากๆนะคะที่ ส่งเครื่องสำอางมาให้น้องอำนวลนะคะส่งครีมกานิเย่กับจุฬาเฮิร์บนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ก็จะแกะกล่องต่อไปนะคะ ก็จะแกะกล่องต่อไปนะคะ กล่องนี้มีอะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็นครีมตาผิวเอ่อครีมทาผิวนะคะ ครีมทาผิวครีมทาผิวนะคะอันนี้เป็นครีมทาผิวค่ะ
ขอบคุณนะ
นี่เป็นครีมทาผิว
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ พี่ เอฟ ซี มากๆค่ะ เอ่อกล่องใหญ่นี้น้องนนท์ก็ได้แกะไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ดูข้างในเลยค่ะก็จะมาดูกันค่ะ ว้าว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  มีขนมหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์นะคะเป็นเต็นท์ กลางนอนนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น กาแฟนะคะ อันนี้เป็นกาแฟแล้วก็ มาม่า
<laughs>
อ้าวมันไม่เคยกินสักครั้งนะคะส่วนน้องสาวคำก็ไม่เคยกินสักครั้งค่ะเพราะว่าราคามันแพงนะคะไม่กล้าซื้อกินค่ะ นี่ก็เป็นมาม่านะคะ มาม่าโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นมาม่าค่ะ อันนี้เป็นไมโลนะคะ อันนี้เป็น กระเป๋าใส่ตังค์นะคะ น้องนนท์ก็ขอขอบคุณ พี่ เอฟ ซี มากๆนะคะที่ส่งของมาให้น้องอำนวลที่สนับสนุนน้องอำนวลนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาผัดนุ่มนะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะ แป้งสองอันค่ะ แป้งสี่อันนะคะ สี่กระปุกค่ะอันนี้เป็น
ไม่รู้จัก
น้องอำนวลก็ไม่รู้จักนะคะเพราะว่าน้องอำนวลก็ไม่เคยกินค่ะน้องสาวคำก็ไม่รู้จักนะคะ
ปิ้งย่าง
สี่กระปุก
สี่กระปุกค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าค่ะ ให้น้องสาวคำสะพายนะคะ อันนี้ก็เป็นสำสำดี แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอ๋ออันนี้ อันนี้สบู่นะคะ สบู่อาบน้ำเด็กนะคะ ส่วนส่วนอันนี้เป็นอะไรน้องอำนวลกับน้องสาวคำก็ยังไม่รู้จักนะคะเพิ่งเคยเห็นค่ะ โอลิเวอร์ น้ำจิ้มสามขวดนะคะ
เรามุนมันที่เลยไม่คิดเลย
แล้วก็มี
นึกมาเลย
ขนมค่ะนี่เป็นขนมนะคะขนมสองกระปุกค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอันนี้เป็นอันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้ายเป็นที่
เตาย่าง
เตาย่างนะคะเตาย่าง
ย่างเนื้อ
อันนี้เป็นเตาย่างค่ะ
ทำบาร์บีคิวกัน
ทำบาร์บีคิวย่างบาร์บีคิวกินกันนะคะ
ขอบคุณเนี่ย
น้องนนท์ไม่แกะออกมาแล้วนะคะ นี่เตาย่างนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกัน
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ของนะคะ น้องนนท์ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะมาแกะ กล่องต่อไปนะคะ ที่วางก็ไม่มีนะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ ขนมเยอะแยะเลยค่ะ ขนมสองกล่องนะคะ อันนี้กล่องสุดท้ายค่ะ ว้าว อันนี้เป็นปลานะคะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะน้องนนท์ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกินนะคะ อันนี้ก็เป็น เมล็ดตะวันนะคะ แล้วก็มี ของฝากถูกใจกินของไทยใช้ของไทย อันนี้เป็นมะขามนะคะ มะขาม มะขามแห้ง
มาวางตรงนี้สิ
แล้วอันนี้ก็เป็นมะขาม
อืม มาวางตรงนี้ได้ไหม
อันนี้เป็นมะขามนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรเอ่ย น้องอามนจะมาแกะดูนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ
มันเป็นหนาว
ไม่รู้ว่าน้ำมันไม่รู้ว่าน้ำอะไรหกใส่เสื้อนะคะ
น้ำ
เสื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะ
น้ำมะขาม น้ำมะขาม น้ำมะขาม
อันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะ เสื้อสองตัวค่ะ เสื้อสองตัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณซ้อม
ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ก็จะมากินมาม่าเผ็ดนะคะ ไม่เคยกินสักครั้งค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินเป็นหรือเปล่านะคะ
โยโย เนี่ยมันมันมันนี่โย เก็บตู้เย็นเอาไว้ในตู้เย็น เก็บตู้เย็นเอาไว้ในตู้เย็นนั่นแหละ
ตอนนี้น้องนนท์ก็จะมาชิมดูมาม่าเผ็ดนะคะ
ยอด
อร่อยนะคะ แต่เผ็ดมากเลยค่ะ เพราะว่าน้ำนนท์ไม่กินเผ็ดนะคะ นี่น้ำนนท์ก็กินมาม่าเผ็ดเสร็จแล้วนะคะ เผ็ดมากเลยค่ะ ก็จะมาชิมมะขามแช่อิ่มดูนะคะ นี้พ่อก็จะมาชิมดูมะขามนะคะ
หวาน
พี่เกลือเนี่ยนะ พี่เกลือไหม
หวานนะครับ
อร่อย
หวานมากเลย
พี่เก๋
อ๋อมีน้ำตาลด้วยนะครับ
หวานอยู่แสะ
อืม
กินคู่กับมะขามนะคะ
ไม่อยาก
หวานมากเลยนะครับ
ไม่เคยกินนะคะแบบนี้มะขามแบบนี้ไม่เคยกินสักครั้งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็จะมาเอาเตาย่างออกมาดูนะคะ
เป็นยังไง
ว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ใจแก่นะ โย
ถ่ายไฟถ่ายก็ก็ก็
หมักล้อเนี่ย <laughs> ใจหมักล้อ
ย่างนะคะ
ไม่เมขมันมันเอก ไม่เมขมัน
อืม นี่ค่ะ
จะไปซื้อเนื้อมาย่างนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปในเมืองเมื่อไหร่นะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้จะไปในเมืองก็ไปยากนะคะน้องนนท์จะไปเติม ไวไฟ ยังไปเติมไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ปิดธนาคาร
เขาปิดร้านนะคะร้านอะไรก็ปิดหมดเลยค่ะธนาคารก็ปิดนะคะยังไปเติมไม่ได้ค่ะ
ปิดธนาคาร
ถ้าจะอัพคลิปก็ต้องใช้เน็ตนะคะเน็ตก็ช้าค่ะ ก็ต้อง สองสามชั่วโมงนะคะจะอัพคลิปได้หนึ่งคลิปก็นานมากค่ะใช้เวลานานมากนะคะ
ในเมืองก็ประท้วงกันอยู่
ตอนนี้ในเมืองก็ประท้วงกันทุกวันนะคะน้องนนท์ก็ขอขอบคุณ พี่ เอฟ ซี ฝั่งไทยมากๆนะคะที่สนับสนุนน้องอามนวลที่ส่งของมาให้น้องอามนวลนะคะขอให้ พี่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะขอให้การงานรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ พี่ เอฟ ซี ไปทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ให้เจริญเจริญ
ไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัย
ไปไหนมาไหนก็ขอให้ พี่ เอฟ ซี ปลอดภัยนะคะน้องนนท์ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้น้องสาวคำก็ขายของได้แล้วนะคะ
ของเต็มเลย
ขายขนมนะคะ เตาย่างก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาย่างนะคะเพราะว่า น้องนนท์ก็ยังไปในเมืองไม่ได้นะคะ
เขาก็ปิด
น้องสาวคำก็ขอขอบคุณพี่ FC ฝั่งไทยมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย